ชาติเท่านี้นะครับ ถัดมาด้านนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ เราจะมีการทำให้ดูถึงอ่านี่นะฮะ อันนี้ยังเหลือพื้นที่อยู่อันนึงนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เราจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ไฟนะครับ ซึ่งไฟเองเนี่ยเราก็จะมีอยู่หลายแบรนด์นะฮะ หลายแบรนด์มากๆนะครับ มีอันนี้จะเป็นของ พาเทีย by แพนสยามนะครับ อันนี้จะเป็น Future Lighting นะฮะ เป็น Future Tech นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะให้ความรู้กับเจ้าของบ้านได้ถูกจุดครับว่า เอ๊ะ ห้องนอนเราจะเอาสีอะไร ห้องกินอาหารสีอะไร ห้องแต่งตัวสีอะไร เนี่ยมันจะมีแสงอุณหภูมิสีประเภทของไฟนะครับ รวมถึงโปรไฟล์ต่างๆ ที่ต้องการซ่อนแล้วต้องการแสงออกมาให้ได้อารมณ์หรือความรู้สึกที่แตกต่างกันนะฮะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับนะรวมถึงคิ้วอลูมิเนียม มือจับอลูมิเนียมนะฮะ ส่วนมาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับที่เจ้าของบ้านบางคนเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะครับ แต่ดีไซเนอร์อาจจะเห็นเห็นมาเยอะนะฮะ แต่ก็เอ๊ะเห็นแต่ในแคตตาล็อกนะ แต่ผู้รับเหมาเนี่ยเห็นของจริงมาเยอะ อย่างเช่นบานพับครับ มันจะมีแบบบานพับทับขอบในขอบบานพับอลูมิเนี